โค้ชหนิงค่ะ ในยุคที่เราต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ วันนี้โค้ชหนิงนะคะ จะมาบอกวิธีที่เราจะเลือกประกันสุขภาพอย่างไรนะคะ ให้มันคุ้มที่สุดนะคะ ข้อแรกคือเลือกคุ้มครองแบบเหมาจ่ายนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ค่ารักษาวงเงินไม่เกิน 1 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านนะคะ ต่อปีกรมธรรม์นะคะ ตัวนี้เลือกเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมากำหนดอยู่ที่ค่าห้องอย่างเดียวนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเลือกคุ้มครองห้องเดี่ยวมาตรฐานก็คือเราก็คือต้องเลือกนะคะ ค่าห้องที่มัน สูง ตามมาตรฐานนะคะ ไม่เลือกต่ำจนเกินไป ถ้าเราเลือกต่ำไปเนี่ย เราอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างค่าห้องเพิ่มนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ เลือกเงินคุ้มครองที่มากพอนะคะหลายคนอาจจะมองว่าการคุ้มครองวงเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยมันเยอะมากมากมายแล้วนะคะ เราคงไม่ป่วยอะไรขนาดนั้นถึงขนาดต้องใช้งบเกิน 1 ล้าน แต่ให้คิดถึงอนาคตนะคะ ด้วยอัตราเงินเฟ้อด้วยเงินในอนาคตที่มันอาจจะมีค่าลดลงนะคะ เราก็ต้องเลือกเผื่อไปเลยค่ะ ให้วงเงินมันเป็น 5 ล้าน 10 ล้าน 15 ล้านไปเลยนะคะ เพื่อเผื่อสำหรับอนาคต และนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือ เลือกความคุ้มครองให้ยาวมากพอค่ะ นั่นหมายถึงยกตัวอย่างเช่น เลือกคุ้มครอง เช่น 80 ปี 90 ปี หรือ 99 ปีไปเลยนะคะ เพราะประกันนะคะจะอยู่คู่กับเรานะคะ จะคุ้มครองเรานะคะ จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ก็คือตลอดชีวิตนั่นเองนะคะไม่แนะนำให้เลือกสั้นๆนะคะ เพราะว่าพอจบสัญญาสั้นแล้วเนี่ย ความคุ้มครองสุขภาพของคุณก็จะจบไปด้วยนะคะ คุณก็ต้องหันมาดูใหม่ เลือกใหม่ อายุเพิ่มขึ้น เบี้ยมันก็เพิ่มขึ้น ยิ่งถ้าคุณมีประวัติการรักษา มันก็จะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่มากขึ้นค่ะ โค้ชหนิงค่ะ ประกันชีวิตคิดได้ก็ ง่ายนิดเดียว เจอกันไลฟ์หน้านะคะ